การทำงานที่ดี เราต้องมองว่างานกับ จิตใจเนี่ยมันต้องไปด้วยกัน คนเนี่ยแหละเป็นหัวใจสำคัญในความสำเร็จขององค์กรและความสำเร็จของงาน ถ้าพนักงานเนี่ยทำงานอย่างมีความสุข งานออกมาก็จะมีคุณภาพ สุขภาวะทางปัญญาเองเนี่ยถือว่าเป็นรากฐานหรือว่าตอบโจทย์ในเรื่องนี้เลยนะคะ เราจะมีทักษะในการที่จะรับมือหรือจัดการกับ pain point หรือปัญหาต่างๆที่เข้ามา แล้วก็เราเนี่ยสามารถใช้ชีวิต ในทุกๆวันเนี่ยได้อย่างมีความหมาย
การทำงานแบบมีความสุขในมุมของผมนะฮะก็คือการทำงานที่เราสามารถที่จะปรับตัว พร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ที่มันจะเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงมันเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดา แล้วก็ตั้งสติค่อยๆหาวิธีจัดการ มันก็จะมีความสุขในการที่จะรับมือกับมัน เราก็จะแข็งแกร่งแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆครับมันเหมือนเรามีเครื่องไม้เครื่องมือมีสุขภาวะในใจที่พร้อมจะรับมือกับทุกสถานการณ์ที่มันจะเปลี่ยน
สำหรับคนทำงานยุคปัจจุบันที่ต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา คนทำงานเองเนี่ยก็ต้องการการดูแลเสริมสร้างความเข้มแข็งในจิตใจ เพื่อที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เข้ามาได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเครียดทั้งในที่ทำงานหรือแม้แต่ชีวิตส่วนตัว ซึ่งมันก็จะกระทบกับงานอยู่ดีแหละ
หลายๆคนก็จะคิดว่าจริงๆ เอช อาร์ เหมือนงานหลังบ้านใช่ไหมฮะเอกสารทำค่าจ้างทำเงินเดือนหาคน แต่จริงๆแล้วใน เอช อาร์ ยุคใหม่อะครับมันคือการดูแลพนักงานตั้งแต่ก่อนเข้านะจนกระทั่งหลังออก บทบาทของความเป็น เอช อาร์ เนี่ยมันก็คือแบกรับหลายๆอย่างต้องเจอคนเยอะต้องนั่งฟังความทุกข์ของพนักงานคนรอบข้าง ซึ่งแต่ละคนก็มีความทุกข์ไม่เหมือนกัน คำแรกที่เราจะได้ยินคือ Office Syndrome ซึ่งมันคือปวดเมื่อยกล้ามเนื้อลุกลามขึ้นเป็นไมเกรน แต่มันก็คืออาการทางกาย ถัดมาอีกยุคหนึ่งครับ burn out มันคือภาวะแบบหมดไฟ ไม่อยากจะทำงานแล้ว ช่วงหลังๆ จะเจอเหตุการณ์ที่พนักงานกลับเข้ามาในออฟฟิศหลังจากที่หยุดยาว แต่ยังไม่สดชื่นไม่กระปรี้กระเปร่า อาการนี้ครับเราจะได้ยินคำว่า post vacation blue ถัดมาคือรูปแบบการทำงานที่มันเปลี่ยนไปที่มาที่ไปมันก็เกิดจากโควิด ก็ให้พนักงานของเราเนี่ยไป work from home พอจะกลับเข้ามา resume to office แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหลายๆคนก็เริ่มไม่ชินแล้ว เริ่มไม่แฮปปี้ สิ่งที่ผมคิดว่ามันน่าจะช่วยเรื่องนี้คือการสร้างเสริมสุขภาวะทางปัญญา เพราะว่ามันจะทำให้เรามีเครื่องไม้เครื่องมือบางอย่างให้เราเข้าใจธรรมชาติตามความเป็นจริงให้เราสามารถอยู่และปรับตัวรับกับทุกสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงได้ครับมันก็จะทำให้เริ่มกลับสมดุลมากขึ้นพอมันเริ่มกลับสมดุลเนี่ยต่อไปอาการพวกนี้มันก็จะไม่เกิดละถ้าเราสร้างสุขภาวะทางปัญญาให้เกิดขึ้นได้ครับที่เหลือเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสุขภาวะทางกายทางจิตทางสังคมเนี่ยมันก็จะตามมา มันคือการที่มนุษย์เราเนี่ยครับสามารถที่จะเติบโตพัฒนาได้อย่างมีความสุขแล้วก็สามารถที่จะเข้าใจธรรมชาติของชีวิตได้อย่างตามที่มันเป็นจริงๆอะไรเงี้ยครับก็คิดว่าสิ่งนี้แหละคือสุขภาวะทางปัญญา นะครับ
การพัฒนาความมีประสิทธิภาพในการทำงานกับการพัฒนาสุขภาวะของพนักงานเองเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่จะแยกออกจากกันได้ คือมันต้องมองไปด้วยกันแล้วก็บูรณาการไปด้วยกันเนาะถ้าพนักงานเนี่ยทำงานอย่างมีความสุขงานออกมาก็จะมีคุณภาพ มีประสิทธิภาพ และสุดท้ายก็สำเร็จตามเป้าที่ตั้งไว้ สสสเนี่ยเรามีภารกิจในการที่จะสร้างเสริมให้บุคคลและองค์กรทุกภาคส่วนเนี่ยมีสุขภาวะที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเราจะไปทำงานให้คนอื่นมีสุขภาวะที่ดีเนี่ยคนทำงานเองเนี่ยก็จะต้องมีสุขภาวะที่ดีก่อน หากรากฐานเราไม่แข็งแรงแล้วเนี่ยเราก็คงจะไม่มีเรี่ยวแรงเนาะไม่มีกำลังไม่มีพลังที่จะไปทำงานต่อให้กับคนอื่นๆได้ ซึ่งตรงนี้เป็นความท้าทายของงาน เอช อาร์ เลย เราสามารถที่จะมาทำงานได้อย่างมีความสุข เราสามารถที่ส่งต่อความสุขของเรา แล้วก็ส่งต่อผลงานดีๆของเราให้กับสังคมได้ด้วย
สำหรับ เอช อาร์ องค์กรอื่นนะถ้าเราได้ส่งเสริมเรื่องสุขภาวะทางปัญญาองค์กรไหนไม่มีเวลาหรือไม่มีวิธีการนะครับสสเองมีโปรแกรมที่ดีไซน์มาแบบดีมากๆแค่เราช่วยประชาสัมพันธ์ช่วยแนะนำให้พนักงานเข้ามาโปรแกรมเนี้ยสิ่งที่เราจะเห็นคือความสัมพันธ์ในเพื่อนร่วมงานของทีมเขาก็จะดีขึ้น รวมถึงผลงาน productive อะไรต่างๆไอเดียอะไรเงี้ยครับมันก็จะเริ่มออกมาให้เราเห็นนะครับสิ่งนี้น่าจะช่วยได้